สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cuisineer นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครได้ดูการ์ตูนนะครับ เรื่อง Delicious in Dungeon นะครับผมหรือ สูตรลับตำรับดันเจี้ยนนะครับ เกมนี้จะคล้ายๆการ์ตูนนั้นเลยครับผม จะเป็นดูจาก teaser นะครับ จะเป็นการที่เราไปตีมอนแล้วเอาเนื้อมอนมาขายนะครับผม ก็ไปดูกันนะครับว่า เกมจะเป็นยังไงนะครับผม เริ่มใหม่เลยครับผม ต้องเริ่มใหม่เพิ่งเอามานี่ ก็อันนี้จะเป็นการเหมือนเดิมนะครับผมเป็นการแต่งร้านนะครับ ในที่สุดนะครับใกล้แล้วใกล้บ้านแล้ว <coughs> มี จดหมายจากพ่อกับแม่ หวังว่าลูกจะดูแลตัวเองได้นะ แล้วก็ ลูกก็เตรียมตัวสำหรับการผจญภัยของลูกเอง แล้วอย่างสุดท้ายครับก็ เนี่ยแหละการผจญภัยของลูกเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดลูกอ่ะ กลับมาเยี่ยมบ้าน เราดีใจนะที่เห็นว่า ลูกเนี่ยชอบ สถานที่ที่เป็นเรียกว่าไงนะ สวรรค์ที่ไม่รู้จบนะครับผมก็คือบ้าน เหรอ ไม่ใช่นี่มันดันเจี้ยนอันนี้ตีก่อนเลย ผมว่าผมอะ จริงๆนะแปลไม่ถูกหรอกเมื่อกี้ <laughs> นี่อันนี้เดี๋ยวนะดูก่อนนะมีอะไรบ้างไม่มีไม่รู้เลยตีไก่ก่อนแล้วกัน มีคอมโบด้วย คอมโบตะหลิว ก่อนเมื่อกี้เหมือนไก่หนี มีอะไรบ้างมีแล้ว เฮ้ยกระทะ อ๋อนี่มี delay อยู่นะครับผม delay ulti นะครับ ulti กระทะเรา15 วิใช่ไหม Attack 2ยังไม่มีนะครับผมมี Attack 1อย่างเดียวมีแล้วมีของไหม ไม่แจกของเลยโอ้กล่องนี่ อ้าวมีออกแล้วเหรอ กีลูนนะครับผมคือดันอุ้ยแมปใหญ่อยู่นะ ดูเหมือนว่าหมู่บ้านเนี่ยจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะน่าจะแบบว่า จากที่เคย จากไปเมื่อนานแล้ว พ่อกับแม่หนูมาแล้ว คือพ่อกับแม่เปิดร้านเหรอ เนี่ยนะแม่ เกิดอะไรที่นี่อ่ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะแล้วพ่อกับแม่ไปไหน ไม่มีใครอยู่เนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยคือ เธอกลับมาจากการผจญภัยของเธอแล้วเหรอ ตัวนี้น่าจะชื่อบิสคอตตินะครับผม เธอเองเหรอ ใช่เนี่ยสิ เนี่ยฉันเนี่ยมาดูแล ร้านอาหารร้านนี้ตั้งแต่พ่อแม่เธอจากไปนะ แต่ตอนนี้มันเป็นของเธอแล้ว โหยาวด้วยอะ ข้าม <laughs> พ่อกับแม่เหรอ มักจะ ล้อเล่นอยู่เสมอ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ย ไม่มีใครบอกเหรอว่า เอาของอะขายไปเพื่อให้เราอะให้ตัวเราเนี่ยพอมเนี่ย ไปเที่ยวรอบโลก <laughs> ทำไมฉันไม่เซอร์ไพรส์เลยนะ ไงก็ตามก็ ตอนเรากลับบ้านแล้วกัน เนี่ยไปเที่ยวมาเนี่ย <laughs> ไปออกทริปมาเนี่ยน่าจะเหนื่อยนะทำไมไม่นอนพักซะก่อนล่ะค่อยคุยกันตอนเช้า ได้เลยโอ้วิ่งเร็วเกิน อันนี้ห้องนอนเดี๋ยวก่อนนะทำไม <laughs> ถ้าเกิดอันนี้ร้านอาหารโคตรเล็ก มีนี่ด้วย อ้าวเปิดไม่ได้ มันให้เราคลิกแล้วเปิดไม่ได้คือ โอเคงั้นนอนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ย ตื่น ชีวิตผมก็อยู่วนเวียนกับเกมประเภทนี้เนาะ <laughs> โอ้ทำไมเช้านี้มันดีอย่างนี้เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวกันนะโอ้ใช่ต้องกลับไปที่เมือง บิสกอตติรออยู่ ต้องไปหาเธอก่อน รออยู่มารออยู่ในร้านนั่นแหละไม่ได้ไปไหนเลย ฉันว่าเธอเนี่ยต้องทำงานหนักเลยนะและเป็นผู้ใหญ่เลยเนี่ย แต่ก็ รู้สึกดีนะที่ได้ช่วยเหลือเมืองเนี้ย สวัสดีตอนเช้านะไงนอนหลับสบายไหม ใช่ตั้งแต่ อะไร ไม่ได้นอน บนเตียงเงี้ยมานานนะหลังจากที่นอนบนถนนมาหลายเดือน แต่เธอเป็นไงบ้าง ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะแต่ก็ในเมืองมีหลายหลายอย่างให้ทำอ่ะเธอรู้ป่ะ ไหนเธอบอกว่าเธอดูแลร้านอาหารใช่ไหม มันเป็นไงบ้างอะ พ่อแม่เธอก็ อยากจะไป เที่ยวรอบโลกเหมือนกันนะ เนี่ย ก็รอเขากลับมาเนี่ยแหละ อ๋อสรุปแล้วคือเราไปมาก่อนแล้วพ่อแม่เราตามไปเหรอ คือแบบเราไปแล้วพ่อแม่เลยไปมั่ง ก็อันนี้ครับก็คือเหมือนกับว่าจะบอกว่าให้เราแต่งร้านเลยพวกนี้นะฮะ เนี่ยที่นี่เป็นสถานที่ดีจริงๆเลยนะ เป็น เมืองที่แบบว่าน่ามาพักมากเลย ใช่แต่มันใกล้จะปิดแล้วนะ ทำไมเธอไม่ลองเปิดร้านใหม่ดูล่ะ ฮะรับ ธุรกิจร้านจากพ่อแม่เนี่ยนะ ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้ ไม่ต้องห่วง เธอไม่ได้ทำคนเดียวหรอกเดี๋ยวฉันช่วย ได้เลยถ้างั้น ฝากด้วยนะ โอเคงั้นอย่างแรกเลยนะ ต้องเปลี่ยนชื่อร้านก่อน ทำไมเราไม่เก็บชื่อร้านนี้ไว้Potato Paste เนี่ยมันเป็นชื่อที่ดีนะ แล้วก็ทุกคนในเมืองเนี่ยรู้จักดีเลย โอเคได้ก็เป็นความคิดที่ดี ทีนี้ก็ต้องจัดร้านก่อน ต้องการเฟอร์นิเจอร์ มันมี <laughs> พิมพ์เขียวอยู่แล้วมีสูตรแล้วก็วัตถุดิบเลย โอ้โหมีหลายอย่างที่ต้องทำ ทำไมมัน <laughs> รู้สึกมันคุยเยอะจัง อันนี้น่าจะไปหา คนมาทำเฟอร์นิเจอร์ฮะ มาเคลียร์ครับประโยคสุดท้าย เดี๋ยวก่อนยังไม่เริ่มอะไรเลยนะ ไปหาเอาเดอร์นะครับผมเพื่อเป็น อะไรวะชื่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรวะลืม โอ้ยทำไมตัวมันใหญ่อ่ะ มีอะไรที่ผมช่วยอ่ะโอ้พร้อมเหรอ Elder ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ดีใจที่ได้เจอคุณ ตั้งแต่ครอบครัวย้ายไปเนี่ย ก็ อะไรนะไอ้ร้านเราอะ Potato Palace เนี่ยก็ปิดตัวลงเนี่ยแหละ เนี่ยฉันกลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดร้านใหม่เนี่ย ตื่นเต้นจริงๆนานนี้ตื่นเต้นอะไรใช่ไหม <laughs> โอเคมีอะไรช่วยเหรอ ขอบคุณนะ Elder ต้องการเฟอร์นิเจอร์จริงๆก็ หาอีกหลายอย่างเลย ได้นี่ ได้นี่คืออะไรอ้าวยัง quest เดิมอยู่ปะเนี่ย ซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้นะฮะ ซื้อ โต๊ะซื้อเก้าอี้ ให้ฟรีครับผมเอาเดอร์ให้ฟรี บอกเอาไปก่อน กลับร้านนะครับผมเอาโต๊ะมาวางคืน อันนี้ดูก็น่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับผมที่น่าเอามาเล่นอยู่ <laughs> ดูแล้วน่าจะมีอะไรทำเยอะอยู่ครับผม อันนี้นะครับก็จะบอกให้วางของที่เอามาเนี่ย วางของที่เอามาฮะ มี ขว้างจานด้วยเหรอแล้วเดี๋ยวก่อน อ๋อวางมุมนี้ โต๊ะนะครับเอาไปวางไว้ตรงไหนดีวะ อันนี้นะครับจาก teaser ครับไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยไอ้กล่องเนี้ยมันคือแคชเชียร์นะฮะเพราะฉะนั้นโต๊ะก็ขอวางตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะตี ไปเลย น่าจะเปิดร้านได้แหละ โต๊ะเดียวเนี่ย โอ้ไม่ได้ทำมาหลายปีเลยอ่ะ เนี่ยต้อง ทำอาหารแล้วเสิร์ฟผู้คนนะ ไปช้อปปิ้งตอนเช้า ให้ไปช้อปปิ้งตอนเช้าใช่ไหมดู quest ก่อน <laughs> ทำอาหารให้ ทำให้กินแล้วคือเดี๋ยวก่อนนะมีอะไร ก่อนนะ อันนี้บอกว่าให้ไปปลูก เหรอ ให้เราไปทำ อาหารที่หม้อ แต่ว่าไม่มีของเลยครับผม เดี๋ยวก่อนดิของไม่มีอ่ะแล้ว มีแต่แป้ง เอาแป้งมาทำอะไร เดี๋ยวก่อนดิมันคลิกไม่ได้อ่ะ หลอกเราไปเนี่ย ก่อนนะขอดูก่อนนะขอดูปุ่มก่อนนะ อันนี้คอมแบทนะครับ คัสตอม ไม่มีอะไรเลย โดนหลอกแล้ว เดี๋ยวเราต้องไป ไม่ต้องไปดิ เดี๋ยวก็ต้องเอาของยัดตู้เย็น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาละ ขอดูใหม่ <laughs> ไหนอะ ไม่ใช่ F ก็กดแล้วนะครับไม่ติด ไม่ใช่คัสตอมด้วย เอาละ แล้วทำไมมันล็อกอะ โดนหลอกปะเนี่ย เอ้ายังออกจากร้านไม่ได้แล้วก็ทำอาหารไม่ได้ อ๋อคลิกเอ้าโอ้โห โอ้ชีวิต <laughs> ปวดหัวเลย กดนี่กดคลิกตรงนี้โอ้โห ไม่เร็วเนี่ยสำหรับครั้งแรกเนี่ย ก็ดีแล้วสำหรับร้านอาหาร เนี่ยเริ่มต้นได้แล้วเนี่ย จะมีสูตรอาหารอยู่สูตรอาหารเก่าๆอยู่หลังร้านที่พ่อแม่ทิ้งไว้ให้ แล้วจะไปเอาวัตถุดิบจากไหนอ่ะ พ่อแม่โดยปกติแล้วอ่ะพ่อแม่เธอจะสั่งมาที่ร้านนะเนี่ยเขามี ผู้ติดต่ออยู่ไม่อ่ะไม่มีเราไม่มี อันนี้คือไล่เราไปปลูกเองเหรอ ฉันว่าฉัน น่าจะไป สำรวจที่กรีนรูนนะ เผื่อมีบางอย่างที่จะเป็นวัตถุดิบได้ เป็นพื้นที่ที่ดีนะที่จะเริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเคก็แบบว่าอย่าลืมสำรวจเมืองนะครับผม เขาบอกว่าอย่าลืมสำรวจเมืองนะเพราะว่าในเมืองเนี่ยมันจะมีของหลายๆอย่างนะฮะที่ เป็นประโยชน์ อันนี้คือร้านอะไรเอ่ย บับเบิ้ลที ร้านชานมนะครับผม มาบอกว่าหนูจะเปิดร้านใหม่แล้วนะ ดีใจที่ได้เจอดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นนะ <laughs> มีเพื่อนกลับมาที่เมืองนะและต้องการอะไรเหรอ ไม่มีอะไรนะแต่ไว้ก่อนนะฉันเนี่ยเชื่อใจเธอกับพี่สาวแล้วกันเนาะ <laughs> ว่าจะช่วยทำไข่มุกให้หน่อย พี่สาวเหรอพี่สาวคน <laughs> พี่สาวน่าจะแบบ ทำเมนูน่าเบื่อ เธอนับได้จากฉันนี่แหละ อ้าวข้ามไปเฉย <laughs> สงสัยจะได้ อะไรนะ ได้เมนูเพิ่มนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ มันบอกว่านี่อ๋อติด อันนี้น่าจะ เวลเวอรี่ มีใครอยู่ที่นี่ไหมมันดูมืดจัง อ้าวพร้อมวันดี อ้าวลืมเนี่ย <laughs> อ้าวแล้วทำไมเธอรู้ชื่อฉันน่ะ ทำไมจะไม่รู้ล่ะตอนเด็กๆเนี่ย ไอ้ร้าน Potato Palace เนี่ย มีคนเข้าๆออกเยอะแยะ ใช่ แต่ว่า โตขึ้นนี่เนี่ยแล้วเธอล่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ชื่อ อาคีรูน <laughs> แล้วเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะ ต้องการเครื่องเทศ ได้ยินว่าเนี่ยเป็นร้านที่ดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวจะช่วยดูให้นะ เดี๋ยวนะไอ้ติ๊กถูกมันมีเยอะจังอะ อันนี้คือมาลองเหมือนมาเล่นจริงแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้น่าจะเป็น blacksmith นะครับผม เนี่ย craft item นะฮะ ชื่อบริกิเต้ มาบอกอย่างนั้นนะครับว่ากลับมาเปิดร้านอีกแล้ว <laughs> ต้องการอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะ เนี่ยฉันจัดหาให้ได้ ต้องการอุปกรณ์แบบขั้นพื้นฐานก่อนนะตอนเนี้ย โอ้เรื่องเล็กน้อย แต่ จะเอาอะไรอ่ะมีหมดอ่ะ มีหมด อ่ะมีหมด อันนี้ค้อนทุบเนื้อ <laughs> อันนี้ปลา <laughs> เอาปลาไปตก ปลาอ๋อนี่เป็นเกสซอนนะครับค้อนทุบเนื้อคือเป็นดาบใหญ่อันนี้เป็นดาบธรรมดานะเป็นปลา อันนี้เป็นเหมือนอาวุธทางไกลนะโยนไข่ ปลาดาบนะครับเป็นหอก ถุงมือใช่ถุงมืออันนี้รองเท้าใช่ครบกับบูท <laughs> ถูกต้องอะ โอเคงั้นหมดแล้วยังหมดแล้วยัง แล้ว คือไงแมปไม่มีให้ดูด้วยต้องจำเองนะครับผม อันนี้ออกจากเมืองนะครับ เดี๋ยวก่อนพร้อมลืมอะไรหรือเปล่ามีอะไรจะให้อ่ะ อะไรเหรอ สร้อย อ๋อเหมือนเครื่องรางนะครับผม อ้าวแล้วเธอเอาพวกนี้มาจากไหนอ๋อ ก็พ่อแม่ฉันเนี่ยให้มาเมื่อหลายปีก่อนน่ะ ก่อนที่จะออกไป ตะเวนขายของกับพ่อค้า เนี่ยเธอควรเอาไปนะ เธอก็เหมือนครอบครัวฉันนี่แหละ โอ๊ย โอเคเหมือนแบบเพื่อนช่วยได้มากเลยไป เดี๋ยวก่อนนะเอาอะไรมาใส่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนไม่มี นี่รองเท้ากับถุงมือนะครับผม เรื่องอื่น ไม่มีอะไรบอกเลย คือวันแรกไม่ต้องทำครับวันแรก อ๋อก็คือนี่แหละครับมาหา อะไรอะ สปาทูล่าคือเป็นแบรนด์อะไรสักอย่าง <laughs> ตอนนี้ขอหาวัตถุดิบก่อนนะ เนี่ยพวกนี้มันตีได้เหรอ ไม่มีอะไร drop เลยเหรอ นี่ทั้งไข่ทั้งไก่พริกก็มา ไก่อย่างนี้ ไก่อย่างนี้เอาไข่มา พริกอันนี้คือพริกแน่นอนไอ้พริก ไก่ตัวไก่ตัว กับดัก อันนี้ตีทิ้งได้อะไรผัก เขียว ผักเขียวคืออะไรไม่รู้มันบอกเนี่ยผักเขียว ฮึบ อันนี้ตัวอะไรอ่ะกระต่ายครับแป้งครับผม อันนี้เป็นแป้ง โอ้ย มีอะไรอ่ะเอ้ยอันนี้แตีเอาแร่ด้วย มีหินนะครับกับอะไรวะแร่อะไรวะชื่ออะไรอะไม่รู้อะ ตีไก่ มีไม้นะครับผมมีข้าว ดอกมาเป็นข้าวเลย เฮ้ยดันใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไป เราจะมาโดนไก่ตีไม่ได้นะ แต่โดนเราไม่ใช่เด็กนะจะได้โดนไก่จิก พวกนี้มันตีมันได้ ได้ไม้มันตีมันต้องได้ของมั้งดิ แล้วฟาร์มยาวทีนี้ โอ้โหฟาร์มยับเลยมาอีกแล้วเกมฟาร์มอีกแล้ว ปกติก็ฟาร์มยับเยินอยู่แล้ว ไปไหนเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำเอ้ย โอ้โหวัตถุดิบเพียบเลย โอ้โหและดันอย่างกว้างใหญ่ไพศาล นี่แค่ชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย หมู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  ใช้ skill กระทะ ตีหมูตีหมู โดนหมูกัด ได้อะไร อ่ะเต็มแน่นอนครับผมเต็ม <laughs> ทิ้งยังไงเอ่ย ทิ้งยังไงอ๋อนี่ทิ้งครับผม แฟตตี้ครับ โยนหินทิ้งไปก่อนนะเพราะยังไม่รู้นะครับว่าตอนนี้หินมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าแล้วมันได้น้อยเฮ้ยจริงๆมันได้น้อยมันต้องเก็บไว้ดิ งงตัวเองนะทีนี้ ตีไก่ตีไก่ตีไก่ ปึ๊บ อันนี้จะข้ามไปยังไงอะ หมุน หมุน เดี๋ยวกันมันมีอะไรที่ไม่จำเป็นมั้งวะเนี่ย ไม่จำเป็นหมดเลย อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวกันเฮ้ยมันมีออฟ ได้อาวุธใหม่ อันนี้ จะเก็บไว้ขายดีไหม ช่างมันก่อนแล้วกันหินไว้ก่อน มีออฟไฟนะครับนี่ไงติดไฟ ดอกมันตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปึ๊บ ตีพริก พริกมีผลต่อไฟไหมมีครับผม อะไรยิงเราอะตัวอะไรอะ แต่ตอนนี้ช่องเก็บของเต็มแล้วนะ ผักครับโอ้ยโอ้ยพริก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  พริกมันพ่นไฟโอ้โหตัวนี้ได้เยอะด้วย เล่นแล้วต้องตาดีๆหน่อยครับผมของมีให้ตีเยอะมากเลยอะ โอ้โหก้อนหินทั้งนั้น ตอนนี้ก้อนหิน drop เยอะมาก โอ้โหถ้าเกิดคิดดูเอามานั่งเล่นนะ1 part เนี่ยทีเป็นชั่วโมง โอ้โห แล้วคือผมเลี้ยวมาซีกเดียวเองนะมันมีอีกซีกหนึ่งที่มันเดินไปได้อะ โอ๊ยติดอะไร มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลยแสดงว่าตอนนี้ก้อนหินว่าฟาร์มง่ายแล้วไว้ก่อนเลย เนี่ยผมมาซีกเดียวเนี่ยอีกซีกฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินเลย อันนี้ไปไหนอ่ะ ไปโอ้โหชั้นต่อไป <laughs> เราสายฟาร์มไปแล้วครับผมไปต้องไปให้สุดครับฟาร์มให้เกลี้ยง เนี่ยโอ้โหเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้บ เสียงอะไรกับดักฮือ แต่ห้องนั้นเข้าไปไงวะอ๋อโดดข้ามไป ไปเก็บแป้ง นี้สุดเลยไหมสุดแล้ว ตีไก่ก่อนตีไก่ กระโดดฮึบยิง ตีไก่ ครับขอย้อนกลับมาก่อน อันนี้เดินแล้วอันนี้เดินแล้ว โดดกลับมามันโดดข้ามได้พอดีนี่หว่า ไม่ต้องเสียเวลานะไม่ต้องเสียเวลาเดินอ้อมก็ดีดีปึ๊บ เป็นเกมที่คิดว่าจะ test เล่นนี่คือแบบยาวนานมาก คือถ้าเกิด test ไอ้คืนแรกที่มาถึงหมู่บ้านนะครับ ไม่มีอะไรเลย มาถึงโดนเดินไปเดินมาโดนไล่ไปนอนฮะ คือเราเดินถูกทางแล้วผมกลับมาไม่มีอะไรเลยเสียเวลา ของมันก็เยอะเหมือนกันนะ นี่คือทำ ถ้าเกิดว่าเป็นอะไรนะ ไอเกม ตะลุงนั่นตรงนี้ขายได้เป็นอาทิตย์เลยนะ มีอยู่เท่าไหร่16นะฮะ นี่แค่ชั้นเดียวนะ ชั้นต่อไป ไปครับผมมีอะไรบ้าง แล้วเมื่อไหร่จะได้ออกจากดันเนี่ย นี่ชั้น2นะครับผม ตีอะไรได้บ้าง ตีได้ไหม ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวต้องลองเอาไอ้ตะหลิวเราเนี่ยที่ตะหลิวดั้งเดิมเรานะครับเอาลองเอากลับไปขายดูนะเผื่อจะ มีมูลค่า โอ้โหต้นไม้ตีไกล เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตัวอะไรอ่ะ เอาละสงสัยได้ตาย สงสัยได้ตายอยู่นี่โอ้โห ไอ้โอ้อ้าว อะไรอยู่เนี่ย ใจเย็นข้าวอันนี้ข้าวแน่นอนข้าว ทำไมมันห้าวจังอะ มีดอกวัตถุดิบมาอีก2อย่างนะฮะ ผมอยากอัพกระเป๋ามากเลยตอนนี้3อย่าง ก่อนนะเคลียร์ ทิ้ง <laughs> ทิ้ง เอาของกินไว้ก่อนทิ้งครับผม อันนี้ก็ทิ้งครับผมปล่อยไว้ก่อน โอ๊ย คือของพวกนี้ขายได้ทันทีนะครับผม เอาไปทำอาหารได้เลยงั้น ไอของพวกนั้นไว้ก่อนเลยครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ยกับดัก เฮ้อ โอ้ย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  จะตายอยู่นี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไอ้พวกเนื้ออะไรพวกนี้ดอกได้กินได้เลยไหมกินเพิ่มเลือดเนี่ย <laughs> โอ้ยเลือดลดไปเยอะ ไม่ได้ด้วยครับผมเอาละสงสัยได้ตายอยู่เนี่ยแหละ ไปไหนได้เนี่ยไปไหนได้ ไอ้ตรง อะไรอีกแล้วเนี่ยของแปลกๆอีกแล้ว อยากได้กระเป๋าเพิ่ม ข้ามไปก่อนนะข้ามไปฝั่งนู้นก่อน นี่โดดเข้าไปได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ เอาอ๋อโยนจานนี่ว่า เรามีโยนจานแล้วทำไมเราไม่ใช้วะ damage มันเท่าไอ้นี่นะเท่าตะหลิวเราเลยนะ damage 10เหมือนกันครับ โยนเป็น damage เอ้ยนี่เพิ่มเลือดแน่เลย ได้50โอ้ยดีมาก ตีหมดครับตอนนี้ตีมั่วหมดแล้ว เนี่ย แจกงแจกันเนี่ยต้องมีของมั้งแหละ แล้วมีซะเยอะเลยนะแจกันเนี่ย ไอ้เขียวๆนี่อะไรเก็บได้ไหมเนี่ย อะไรอ่ะน้ำมะพร้าว เก็บไม่ได้ครับผมเต็ม เอาของ basic กลับไปก่อนแล้วกันของที่มันมีเยอะๆถึงแม้จะ น้ำมะพร้าวดูแล้วน่าจะตอนนี้หายากครับสำหรับตอนนี้ โยนทิ้งไปก่อน เอ้าประตูปิด เฮ้อ เดินมา เดินมา นี่โยน เฮ้อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาตัวเล็กก่อน โยน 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 โยนจานโยนจาน โอ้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  จะตายไม่ได้จะตายไม่ได้เอ้า โยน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  อ้าวหมด เก็บพริกก่อนเก็บพริกก่อน ฮึบอ้าวยิงโยนไม่โดนโยนไม่โดนนี่ มันต้อง reload เองนะครับ อ้าว ไอตัวเล็กนี่ก็ตีไกลไกล โอ้โหเนื้ออย่างดีเลยโอ้โหมีแสงระยิบระยับด้วยโอ้โหน่าจะของดีเลยแหละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โยนเข้าไปโยนเข้าไป reload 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 จาน เข้าไปชิดตัว จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ เหลือ14ฮะ เลือดจะหมดอยู่แล้ว ตีไก่ไก่เนาะ เราอะตีติดไอ้พวกเนี้ยตีไม่หยุดเลยฮึบ กระทะ โอ้โหมีอีกเวฟ ใหม่มา อันแน่ มีไอตัวใหม่มาด้วยโอ้ตายแน่นอนวันนี้ คือสิ่งที่เอากลับไปได้นะครับผม ได้แค่นี้ เหมือนมาบังคับตายครับผม <laughs> โอเค อ้าวนี่ข้ามวันแล้วเหรอสรุปตายคือผ่านวันไปเลย เอา เว็บที่ปิด อ๋อเฮ้ยอะไรเนี่ยกลับไปได้แล้วนี่ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ จบไป1วันนะครับกับเกม ชื่ออะไรวะอ๋อ Cuisineer นะครับผม ก็ ถ้าใครอยากให้เกมอันนี้ครับ ไม่รู้ต้องบอกหรือเปล่าหรืออาจจะอยากเล่นเองก็ได้ โอเคครับก็จบแต่เพียงนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับไว้เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับมาดูกันว่าเราจะไปเกมไหนกันต่อครับ เจอกันนะคนบ๊ายบายสวัสดีครับ